เฮ้ยเฮ้ยหนักหนัก มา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  โดนโดนโดน
One enemy remaining.
ต้นเดียวกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไวหมดเลยอะ
One enemy remaining.
เล่นเฮียขึ้นทุกวัน
ไอ้ตันนะก็ เออว่ามันนี่วะ
อะไรวะ
One enemy remaining.
อันตีพี่มันทำลายแทบได้เหรอ
เฮ้ย ช่วยหน่อย เลือดกูหมดตั้งแต่ต้นเลยชิบหาย
เฮ้ยหาทางออกไม่เจอทางออกอยู่ไหน
One enemy remaining.
ตรงนี้หลัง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 
โดนตรงไหนวะ อ้าวอยู่นี่
ใครมาหน้าสว่างวะเอาสักไคเร็ว
เอไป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 เอ
ชัดมาเลยชัดมาเลยชัดมาเลย
เฮ้ยถึง
30 seconds left.
พี่ว่าอย่ามาดูอะไรเลย
แล้วมึงพูดอะกูเล่น
พูดกันดิ
ปืน
พูดกันดิวะ เดี๋ยว
หมด
กลัวปืนเยี่ยมมา
มึงดูกูไม่ต้องใช้
โอ้เฮลนะ
ไอเดี๋ยวมึงจะว่าไปเลย
อะไรเจ็ด หัวแตก
Last player standing.
เก็บหมดเก็บหมด
One enemy remaining.
เก็บหมดเก็บหมด
ไอ้เคนนายเป็นลิงไปแล้ว
โอ้ยโน้
Down and out. My ult's ready.
คืออะไรวะเนี่ย
Open up
back site back site back site
One enemy remaining.
เมาค้างเมาค้างเอาเมาค้าง เมาค้างเมาค้าง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โดนจัดเล่นอีกแล้วสัตว์ไม่ไหวแล้วน้อง
ไอ้บอ
ไอ้เหี้ย คืออะไร ฮัลโหล โหล
Open up the sky.
ข้างล่างน่าดุ
Last player standing.
โอ้โห อะไรของมึงวะเนี่ย พี่เทพถอยเลยถอยเลยถอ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 ยแค่นั้นเลย
One enemy remaining.
Down you go.
น่าจะวิ่งมาเก็บพี่เทพตายตายตายดุมนะตาย
แตก
That's why they put me in charge.
ไอ้น้อง
Right here.
ไม่มีวันโดนฉันหรอก
Spike planted.
Sit still.
เดินลง
Gotcha.
ไอ้ขาที่กูซื้อไอ้นี่มามึงก็เนาะเกิน
อ้าวเฮ้ย
Now we're cooking.
ตายเฉย
One enemy remaining.
วู้
Smoke's down. Stim beacon down. Plant the spike.
Sorry.
Down and out.
เฮ้ย
Stim beacon here. See ya. On the money.
เฮ้ย
Spike down A.
ไอ้ซ่า
อุ้ยอุ้ย
One enemy remaining.
That's three.
พี่เทพทางซ้าย
Bagged and tagged.
เย็ดเค
โอ้ยมองไม่เห็นอ่ะแย่จัง
One enemy remaining.
เออ
มีใครอยู่หลังไหมครับมีใครอยู่หลังไหมครับ
อุ้ยแฟด
เฮ้ยแย่ละ
Headshot. My ult's ready.
เฮ้ยหายไปไหนวะ
One enemy remaining.
กระสุนหมดพอดี
กัดคนไม่เว้ย
อุ้ยแย่จัง
นี่เลยครับบอกเลย
Right here. Gotcha.
แฟงเดียว
เฮ้ยวิ่งกลับไปละ
Molly.
กลับไป
หลังเข้า
มันมาไม่ได้ตอนแพนสไป
Spike planted.
หลังเข้าไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
Down you go.
พีกหลืบไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
Taken down.
ไม่มีปืนหรอก
หลังกดกันหลังไม่อยู่แล้วนะ
โอดินบ้าบออะไรสู้ไม่ได้
One enemy remaining.
Fully smoked. Out of charge.
หาละสมองหมดอะไรวะ ยืนอยู่ข้างหน้าเลย
One enemy remaining.
จังหวะหันหลังโคตรแย่เลย
อุ้ยร้อน อุ้ยยิงบอลลี่อยู่
ล็อกคอย
One enemy remaining.
เอ้าไม่ใช่ลิง
แอบอะไรวะ
สลาวสวย
สลาสลา
อุ้ยพี่เดียวแล้วพี่เดียวแล้วไม่อยาก
แล้วกัน
Stim beacon here.
ไปอาบน้ำรอแล้วกัน
เอาเลย
Who trained you?
สองตัวแล้วจ้าสามตัวแล้วจ้า
เอาให้ครบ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 
One enemy remaining.
อุ้ยใครยิงอ่ะ
Spike down B. Flawless.
โอ้ไม่รู้อยู่ไหนเลยใครวะเนี่ย
แล้วมันไม่ยิงกันนะ
ก็ไม่มีใครพอสเลยพี่อยู่ข้างใน
ข้างใน
Stim beacon here.
One enemy remaining.
บน
กลับมาแล้วทุกคน
Right here.
พี่เฉย
กลับมาแล้วนะทุกคน
ๆโอ้ยอยู่โซนในเลยพี่
กลับมาแล้วไอ้เหี้ยตั้งค่าก่อนเลยสัส
อ้าวไม่มี
Hawk out.
ตั้งค่าก่อนเลย
Blinded.
เฮ้ย
Enemy spotted A.
Right here. That's a lot of them.
Reloading.
จะพี่มาทำไมวะ
ไอ้เหี้ย
มันเห็นแล้วหนุ่ม
Molly.
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เหมือนดอก
ไปอยู่นี่นะ
หมดละเฮ้ยทำไมไม่ตายวะ
Last player standing.
Enemy down.
คนน่ากลัว
My ult's ready.
Clutch.
ตายเลยตายเลยตายเลยไม่เป็นไร
คนที่ใช้ Sheriff ยิงไม่เต็มตาย
โคตรโคตรแกงอะโคตรแกงอะเมื่อกี้
Stim beacon down.
คนใน site คนหนึ่งอ่ะ เอ้า หาย
ไปแล้วหายไปแล้วออกหมดแล้ว
Here.
ข้างบนหนึ่ง
Prepare for hellfire.
โอ้ยขัดเท้า
พี่เซฟดูหลังให้ผมนะ
ดูอยู่รอแป๊บรู้สึกมันจะมีด้วย
Last player standing.
เอ้ยอะไรวะ
บีมบีมเจ็บ
I know exactly where you
พี่เซฟรอเลยก็ได้เฮ้ยข้างหน้ายังไงก็เดินเข้ามา
มาแล้ว
3 2 1เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่ทันไม่ทัน
One enemy remaining.
อะไรวะ ข้างหลังข้างหลัง
ยิงข้างหลังเลยเลย
Molly.
ตายได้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 ไม่ได้ไม่เออเออเราไม่สนดีกว่าเราไม่สนดีกว่า I don't care.
That's why they put me.
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
แม่
ตัวกูแลละ
Thank you.
จับจังจับยัดนอนเปโอ้
เอาเฮ้ยเอา
แม่
มันเดินยิง
โอ้ละเฮ
Spike down B.
ลูกไม้ตกเป ตาตาตาเคจนมันตาย เดี๋ยวลบก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
Molly.
เก็บหมดปะ
แล้วบอกว่าพี่เต็มยิงทะลุหมอก
Beacon here.
นี่อันตรายอยู่นะเนี่ย
One enemy remaining.
เป็นเดียวเป็นเดียวทุกคน
Spike down
ใครได้
A.
Got five. That's bingo.
วันหยุดทุกคน
Defenders win.
The day is not.